ฮะพี่ใหญ่
เฮ้ยอย่าเพิ่งขยับ กำหนดลมหายใจให้ครบ36รอบ
ฮะ
ท่านนี่จริงๆเลยฝืนตัวเองมากเกินไปแล้ว ถึงกับยอมสละชีพตนเอง ข้าต้องเสียวัตถุดิบไปมากเพื่อสร้างร่างใหม่ให้หลังจากท่านละลายตนเองไป ถึงตอนนี้ท่านว่าท่านควรจะทำยังไง
หากท่านไม่ถือสา ชุดของข้า ก็พอขายได้ราคาอยู่บ้างจะลองเอาไปจำนำดูไหมล่ะ เราจิน ข้ารู้ว่าท่านคงรู้อะไรมาแล้วบ้าง
ตั้งแต่จือยานกับเฉียงชีหายตัวไปข้าก็ตามหาร่องรอยของยาอมฤตมาตลอด แต่ร่องรอยของมันถูกปิดซ่อนไว้ข้าเพิ่งจะตามรอยได้ไม่นานมานี้เองข้าถึงได้มาเจอท่านนี่ไง
ข้าซึ้งใจยิ่งนักที่ท่านช่วยชีวิตข้าไว้ เมิ่งเหนียงกับเฉิงเมื่อสวยล่ะ
จงขุย ทุกอย่างมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่นะ แต่ท่านเป็นกรณีพิเศษ แต่ท่านก็ไม่อาจฝืนลิขิตฟ้าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดของใครได้นะ แต่ท่านวางใจเถอะคุณธรรมอันดีของเฉิงเมิ่นสวยจะได้รับการตอบแทนสวรรค์ให้อภัยเขาแล้ว เขาจึงได้ไปเกิดใหม่แล้วสตรีที่ชื่อเมิ่งเหนียงก็เช่นกัน
อ๋อ แล้วเฉินชีกับเจ๋อยานล่ะ
คนสารเลวคู่นี้ขโมยยาอมฤตไปยังเจตนาทำร้ายผู้คนทำให้ข้าเสียชื่อ ข้าเลยจับเจ้าพวกนั้นโยนลงไปในหม้อปากัวให้สงบสติอารมณ์ในนั้นสัก 99,999 ปี ท่านทำได้ดีมากที่เอายาอมฤตมาคืนได้ท่านต้องการอะไรก็ว่ามาหากข้าให้ได้ข้าก็จะให้ท่าน
ข้าไม่กล้าขออะไรท่านหรอก นี่เป็นหน้าที่ของข้า
เช่นนั้นก็พาพี่น้องเจ้ากลับโลกมนุษย์ไปซะ1 วันบนสวรรค์เทียบเท่ากับ1 ปีบนโลกมนุษย์ ท่านหลับไปกว่า20 วันตอนนี้บนโลกมนุษย์ก็ผ่านไปกว่า20 ปีแล้ว ป่านนี้เทพประจำวันคงตามหาท่านให้วุ่นกันแล้วล่ะ
อ๋อ
เอาละเอาละท่านรีบไปได้แล้ว
ขอบคุณเหล่าจิน
เออ
พี่ใหญ่
น้องรอง
พี่ใหญ่
น้องเล็ก
พี่ใหญ่
มา สีนี้สวยสีนี้สวยมากเลยนะดูสิสีสีแดง แล้วก็จะซื้อไป เหนื่อยวันนี้สบายวันหน้า เช็ดเช็ดสะอาดเอี่ยมอ่อง
คิดไม่ถึงว่าเสี่ยวไปจะกลายเป็นเถ้าแก่แถมทำได้ดีด้วย
อืม
ใช่เลย เสี่ยวชู่ยังคงงดงามเหมือนชาติก่อน
ขอบคุณนะคะ เหนื่อยหรือเปล่า
นี่ ดูเจ้าอันธพาลคู่นั้นสิโซ่โซกับโซ่เต๋อเหมือนชาติก่อนเป๊ะเลย
อ๋อ มาดื่ม
มาชนพี่ มาเดิมเดิมเดิม
จับได้แล้วจับได้แล้วตีตายเลย
ตีมันให้ตาย
พี่ใหญ่ ชื่อชิงเหยียน ชาตินี้เขากลายเป็นโจรไปจริง
กรรมของเขา ต้องรับไป
เออดูนั่นสิ
โอ้โห
โอ้โห โอ้หอกยาว
อาวุธยังเหมือนเดิมเลย
แต่งด้วยครับ
กินข้าว
ยาวจัง
เดี๋ยว เอาชามากาหนึ่ง โอ้โหหิวเนี่ยนี่ ทำไมช้า นางฟ้า ปิ๊งปิ๊ง
ส่งสายตาให้กัน
นั่นไงปิ๊งกันแล้ว
ว้าว ตกลงรักกันอีกแล้ว
เอาอีกไปคู่กันทุกชาตินะ